สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอดีตผู้พิพากษายอมพูดความจริงแล้วโดนแม่แตงโมเทจริงหรือไม่นายชนบท ศุภศรีอดีตผู้พิพากษาได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังมีข่าวว่าโดนเทเรียบร้อยแล้วในคดีแตงโมนิดาล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าได้เวลาปลดระวางตัวเองแล้วครับผมไม่ได้ถูกเทแต่เป็นเพราะศิษย์เอกทั้งห้ารุ่นห้าคนของผมว่าความชนะคดีในศาลฎีกาคนละหลายสิบคดีแล้วทั้งสามารถสร้างฎีกาเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเองและวงตระกูลสมกับคำที่ว่าคลื่นลูกใหม่ทับคลื่นลูกเก่าเสมอนี่คือหลักธรรมชาติและหลักแห่งความจริงและสัจธรรมครับต่อไปผมเป็นแค่ที่ปรึกษาก็เพียงพอแล้วครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ